I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
มั่นคงยืนยง อยากสนุกเต้นเต้นเร้าใจคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับพบกับสุรุข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่เจอร์เก้นคล็อปเชื่อซาลาห์มาเน่มีลุ้นกลับมาช่วยทีมในเกมที่เจอกับเลสเตอร์ซิตี้ เจอร์เก้นคล็อปนะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลเชื่อว่าโมฮาเหม็ดซาลาห์และซาดิโอมาเน่สองกองหน้าคนสำคัญของทีมหงส์แดงจะสามารถกลับมาลงสนามในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษกลางสัปดาห์หน้าหลังเสร็จสิ้นภารกิจในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วตามการรายงานจากลิเวอร์พูลอีโค โดยสองดาวยิงของหงส์แดงครับเตรียมพบกันเองในรอบชิงชนะเลิศในศึกฟุตบอลแอฟริกาคัพออฟเนชั่นที่ประเทศแคเมรูนซึ่งจะตัดสินแชมป์กันในวันอาทิตย์นี้โดยหลังเสร็จสิ้นภารกิจดังกล่าวเจอร์เก้นคล็อปเชื่อว่าทั้งคู่มีโอกาสที่จะกลับมาช่วยลิเวอร์พูลได้ในทันเกมกลางสัปดาห์ที่พวกเขาจะเปิดบ้านพบกับเลสเตอร์ซิตี้ ผมคิดว่าพวกเขาคงจะพร้อมลงสนามแต่เราจะมาดูกันอีกครั้งซึ่งถ้าคนใดคนหนึ่งสามารถคว้าแชมป์ได้เขาก็จะต้องบินกลับไปที่ประเทศบ้านเกิดของตัวเองเพื่อฉลองแชมป์ วันอังคารหรือไม่ก็วันพุธเป็นอย่างช้าที่คนที่ได้แชมป์จะกลับมาซึ่งอีกคนก็คงกลับมาก่อนนั้นจากนั้นผมก็จะต้องมีการพูดคุยกับพวกเขาสิ่งหนึ่งที่พวกเขามีก็คือจังหวะการเล่นพวกเขาได้ลงเล่นติดต่อกันมาหลายเกมแต่เราต้องมารอดูกันอีกทีเจอร์เก้นคล็อปกล่าวนะครับ อดีตแข้งท็อฟฟี่ดีใจฮาร์วีย์เอลเลียตจะกลับลงสนามให้กับลิเวอร์พูลในสุดสัปดาห์นี้เควินแคมเบลนะครับอดีตกองหน้าทีมของเอเวอร์ตันยอมรับตามตรงนะครับว่าตนเองมีความสุขมากที่จะได้เห็นฮาร์วีย์เอลเลียตกองกลางตัวรุกวันในคิดของลิเวอร์พูลกลับลงสนามอีกครั้งหลังบาดเจ็บยาวเพราะข้อเท้าหลุดไปตั้งแต่เดือนกันยายน บอกตรงๆนะครับว่าผมมีความสุขเหลือเกินที่จะได้เห็นฮาร์วีย์เอลเลียตกลับมาลงสนามได้อีกครั้งในช่วงสุดสัปดาห์นี้แม้มันเป็นแค่ข่าวลือที่ทางลิเวอร์พูลไม่คอนเฟิร์มด้วยตัวเองก็ตามแคมเบลกล่าวกับฟุตบอลอินไซเดอร์ ขนาดผมเคยเป็นนักเตะที่ลงเล่นให้กับเอเวอร์ตันมาก่อนยังอดดีใจไม่ได้เลยฉะนั้นไม่ต้องบอกรู้ว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลทุกคนที่คอยเอาใจช่วยอยู่ทั่วโลกนะครับจะมีความสุขมากแค่ไหนนะครับ ฮาร์วีย์เอลเลียตนะครับเป็นเด็กที่มีความสามารถฟื้นฟูสูงมากซึ่งนอกเหนือจากเรื่องของสภาพร่างกายแล้วเขายังมีจิตใจที่แข็งแกร่งอีกด้วยนะครับเพราะเขาทำงานหนักสุดๆอยู่เบื้องหลังโดยมีเป้าหมายว่าเขาจะกลับคืนสู่สนามให้โดยเร็วที่สุดและไม่เคยอดครวญกับโชคชะตาเลยแม้แต่นิดเดียวเท่าที่เห็นจากเกมในชุดยู ยี่สิบสาม ปีรวมถึงการฝึกซ้อมต่างๆตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้ว ผมคิดว่าฮาวิเอเลียตควรได้รับการลงเล่นเป็นตัวจริงในศึก เอฟ เอ คัพเพราะการเจอกับคาร์ดิฟซิตี้ไม่ถือเป็นเกมที่หนักเกินไปสำหรับเขาหรืออย่างน้อยนะครับก็ควรที่จะมีชื่ออยู่บนม้านั่งสำรอง ผมอยากเห็นใบหน้าของเขาเอเลียตในตอนที่เดินลงสนามพร้อมกับเสียงปรบมือในการต้อนรับเขากับแฟนๆที่บนอัฒจันทร์แต่ที่น่าตื่นเต้นไปกว่านั้นก็คือ อยากให้รู้ว่าเขาจะทำผลงานได้ดีตั้งแต่นัดแรกเลยหรือเปล่าเพราะนี่คือดาวรุ่งที่คอลูกหนังทั่วโลกทุกคนเอาใจช่วยอยู่นะฮะ แข้งพเนจรจะย้ายอีกแล้วชากิรี่จอลาลียงลุยลีกมากัน แข้งพเนจรนะครับสำหรับเชอร์ดันชากิรี่อยู่ที่ไหนก็อยู่ได้ไม่นานโดยเชอร์ดันชากิรี่อดีตสตาร์ลิเวอร์พูลจอเต็มที่ที่จะย้ายออกจากโอลิมปิกลียงเพื่อไปค้าแข้งในลีกเมืองแซมกับชิคาโกไฟเออร์โดยเจ้าตัวไม่มีชื่อช่วยทีมในเกมที่ออกไปเยือน อาร์ เอส โมนาโกในวันเสาร์นี้ บาบิโซโรมาโนผู้สื่อข่าวแวดวงลูกหนังที่น่าเชื่อถือได้นะครับรายงานข่าวมาว่าเมื่อค่ำคืนวันศุกร์ที่สี่กุมภาพันธ์บอกว่าเชอร์ดันชากิรี่กองกลางเลือดสวิตเซอร์แลนด์ของโอลิมปิกลียงใกล้แล้วที่จะปิดดีลยานย้ายทีมไปร่วมทัพชิคาโกไฟเออร์สโมสรดังในศึกเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ เอ็ม เอส แอล สหรัฐอเมริกา ดาวเตะร่างตันจอมพเนจรในวัยสามสิบปีจะไม่มีชื่ออยู่ภายในทีมลียงในเกมลีกนัดที่ลียงมีโปรแกรมออกไปเยือน อาร์ เอส โมนาโกในวันเสาร์ที่ห้ากุมภาพันธ์นี้ ซึ่งเรื่องดังกล่าวก็ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการจากสโมสรด้วยเช่นเดียวกัน ทางการโอลิมปิกลียงประกาศว่าพวกเขาได้ยอมรับคำขอจากเชดันชากิรี่ในการเปิดโต๊ะเจรจากับสโมสรในศึก เอ็ม เอส แอล สหรัฐอเมริกาโดยชากิรี่จะย้ายไปที่ชิคาโกไฟเออร์ด้วยสัญญาถาวรในทันทีเมื่อสรุปรายละเอียดเรื่องของสัญญาได้เรียบร้อยแล้ว โรมาโนอัปเดตข่าวลงใน Twitter ส่วนตัวของเขาแต่นี้นะครับเชดันชากิรี่ซึ่งก่อนหน้านี้เคยค้าแข่งกับบาเซล บาเยิร์นมิวนิก อินเตอร์มิลาน สต็อกซิตี้และย้ายมาสู่ลิเวอร์พูลมาร่วมทัพลิเวอร์พูลได้ คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษและหลังจากนั้นก็ย้ายไปร่วมทีมลียงเมื่อช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้วแต่ไม่สามารถเค้นฟอร์มเก่งออกมาได้โดยในการนี้เจ้าตัวเพิ่งลงเล่นรวมทุกรายการแค่สิบหกนัดทำได้สองประตูนะครับ เจ เค แย้มส่งฮาวิเอเลียตลงเคาะสนิมชนคาร์ดิฟซิตี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียกได้ว่าเป็นข่าวดีเลยนะครับโดยเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลกล่าวในงานแถลงความพร้อมก่อนพบกับคาร์ดิฟซิตี้ รายการ เอฟ เอ คัพรอบที่สี่โดยบอสบอกว่าฮาวิเอเลียตที่เลี่ยงไปนานจะมีส่วนร่วมแน่นอนโดยว่าจะขึ้นว่าเป็นตัวจริงหรือตัวสำรองเท่านั้นส่วนติโกอาคันตรา นาปีเกตาและดิวอกโอริกี้รอทดสอบความฟิตอยู่ในข่ายนะครับฮาวิเอเลียตนะครับก็เท้าหักตั้งแต่วันที่สิบสองกันยายนปีที่แล้วนะครับในเกมพบกับลีดจากนั้นก็ฟื้นฟูสภาพร่างกายอย่างดีวันดีคืนจนสามารถลงซ้อมได้เต็มรูปแบบในการแข่งขันกระชับมิตรทีมชุดยูยี่สิบสามปีซึ่งสร้างความพอใจให้กับเจเก้นคล็อปในวัยห้าสิบสี่ปีเป็นอย่างมาก เป็นไปได้มากๆเราต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงไปยัง เอนเดรส สลูเบเกอร์สำหรับเรื่องนั้นนะครับแกคือหัวหน้าฝ่ายกายภาพบำบัดของสโมสรลิเวอร์พูลที่รับผิดชอบดูแลตั้งแต่ต้นจนจบอดทนสูงมากแต่ฮาร์วีย์เอเลียตก็เป็นลูกค้าชั้นดีด้วยหากจะให้อวยแบบนั้นเจอร์เกนคล็อปเล่นมุกนะครับ เขาทำได้ดีมากทำได้ดีที่สุดเท่าที่ได้ทำมาตามที่ผมขอร้องให้เขาโดยเขาไม่เกี่ยงงอนเลยว่าทำไม่ได้หรือทำยังไง หมอนั่นทรงดีมากและซ้อมเต็มรูปแบบได้แล้วในตอนนี้แต่ก็ต้องดูว่าสิ่งใดเหมาะสมที่สุดกับเจ้าตัวลงตัวจริงเลยหรือไม่หรือแค่สำรองไปก่อนแต่ที่แน่ๆมีชื่อแน่นอนในเกมใช้งานกับคาร์ดิฟซิตี้ การฟื้นตัวทั้งหมดดูเป็นไปอย่างธรรมชาติเลยดีมากเลยหายมาเร็วจริงๆหลังจากไม่ได้ซ้อมสำคัญสำคัญกับทีมไปนานแบบแรกที่เห็นก็รู้ทันทีว่าบางทีเราเอาหมอนั่นกลับมาเลยดีไหม แต่ถ้าทำแบบนั้นก็คงไร้สาระมากตอนนี้เขาค่อยๆดีขึ้นตามลำดับเพื่อกลับไปสู่ช่วงที่ดีที่สุดก็ใกล้แล้วล่ะจ่อมากแล้ว ด้านตีโก้ก็มีผลข้างเคียงที่ติดโควิดเกียต้ากลับมาจากการรับใช้ทีมชาติกินีในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นส่วนโอริกี้ฟื้นตัวในอาการบาดเจ็บต้นขาขอดูหน้างานว่าจะใช้ใครได้บ้าง ตีโก้มาซ้อมกับเราได้แล้วน่าเสียดายที่ตอนติดโควิดเล่นงานที่แคมป์เราก็คิดว่ามันไม่มีผลข้างเคียงเหลืออยู่แล้วแต่เจ้าตัวยังแน่นหน้าอกอยู่ ดังนั้นก็คงต้องเซฟไว้ก่อนจะดีกว่า แน่นอนนั่นไม่ดีเลยนะครับผมมีการคาดหวังว่าเขาจะกลับมาซ้อมได้เมื่อวันศุกร์ก็ไว้รอดูส่วนเรื่องเจ็บสะโพกนั้นหายเป็นปลิดทิ้งแล้วซ้อมออกมาดีมากก็ดูไว้อีกทีแล้วกันว่าสมควรใช้งานในวันอาทิตย์นี้หรือไม่ส่วนนาบีเกต้าปกติมากๆกลับมาพร้อมกับพละกำลังที่เต็มถัง เมื่อได้พัก สองถึงสาม วันแล้วเสร็จทัวร์นาเมนต์แมตช์แบบคึกคักเลยล่ะครับมั่นใจดูดีเลยทีเดียวส่วนดิว็อกโอริกี้กลับมาซ้อมกับทีมมื้อแรกเมื่อวันพฤหัสดูดีเหมือนกันแต่มันยังแค่มื้อเดียวหลังจากที่หายไปนานก็ไว้เช็คกันอีกทีจากนี้ เจอร์เก้นคล็อปยันเองยังสนใจดึงคาร์วาโยเข้ารังหงในช่วงซัมเมอร์ เจอร์เก้นคล็อปนะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลยืนยันว่ายังให้ความสนใจที่จะดึงฟาบิโอคาร์วาโยกองกลางดาวรุ่งพุ่งแรงของฟูลแลมมาสู่ถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากพลาดคว้าตัวมาเสริมทัพในช่วงก่อนตลาดปิดการซื้อขายนักเตะหน้าหนาวในเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับ ลิเวอร์พูลนะครับพลาดได้ตัวดาวเตะในวัย สิบเก้า ปีไปอย่างฉิวเฉียดในวันปิดตลาดและไม่สามารถเคลียร์เรื่องเอกสารบางอย่างได้ทันเวลาทั้งที่มีข่าวเข้ารับการตรวจร่างกายกับทีมแพทย์ของหงส์แดงเป็นที่เรียบร้อยแล้วและมีการระบุว่าค่าตัวนักเตะอยู่ราวๆแปดล้านปอนด์ประมาณสามร้อยหกสิบล้านบาท อย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลหวังว่าจะสามารถบรรลุข้อตกลงในการเซ็นสัญญากับคาวาโยได้สำเร็จในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งนักเตะจะหมดสัญญากับฟูลแลมพอดีและต้นสังกัดจะได้เพียงเงินค่าชดเชยเท่านั้นนะครับโดยเจอร์เก้นคล็อปเผยในงานแถลงข่าวก่อนเกมที่หงส์แดงจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคาร์ดิฟซิตี้ในศึกเอฟเอคัพรอบที่สี่เมื่อวันอาทิตย์ที่หกกุมภาพันธ์นี้ว่าแน่นอนพวกเรายังสนใจคาวาโยอยู่มันคงบ้าไปแล้วถ้าเราไม่สนใจเราต้องดูกันต่อไปว่าจะเกิดอะไรขึ้น นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ห้ากุมภาพันธ์ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ